สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับโบ้ทาวสั้นเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมาเล่น เดี่ยว2นะครับ EP ที่3นะครับ โอเค เอาไปเป็นการเสียเวลานะครับกดเริ่มกันเลยฮะ โอเคกดไป มาดูครับเราจะเจอตัวอะไรกันฮะ โอ้ยเราเจอ อีโว เค ที่ครับ เราเจอ เค ที่เลยครับ และเป็นตัวโหดด้วยครับ ถอยหลังกลับไปที่10ได้หนึ่งทีครับเบิ้ล10แล้วไปที่12ครับ ไม่ได้ได้7เย่ครับเย่ เคถอยหลังเลยไหม และไม่เดินถอยหลังครับเคที่ เป็นตัวที่น่ากลัวนะฮะเคที่เนี่ย โดนซื้อเมืองไปแล้วครับ วิลเตะหนึ่งทีเคที่ เลือกพื้นที่ที่จะไปแล้วมาตรงนี้ทีหนึ่ง จะสร้างแลนหรือเปล่าไม่สร้างครับเบิ้ล10ถอยหลัง9นี่ว่าจะเบิ้ล10จะได้9จะเลือกพื้นที่ที่จะไปอีกแล้วครับเคที่ ชาร์จโล่ไปครับจังหวะนี้เคที่ มีชาร์จโล่ด้วย ไม่มีชาร์จโล่นะครับ ก็จะมาจากอย่างอื่นฮะ ไม่ใช่ครับ กด12ไปที ไม่ได้โอ้โหช่างเป็นดวงซวยเหลือเกินนะ กด12ไม่ได้ครับ โอเคเคที่ก็ได้8นะ น่าจะไม่ได้เดินนะครับ เบิ้ล10ไปทีได้จะไม่ได้ครับกด10กด2ไปก่อน โอเคครับเบิ้ล2สวยมาก แล้วเบิ้ล2อีกทีได้ไหม โอเคครับสวยเบิ้ล2ครับ แล้วกลับไปที่2ก่อนครับ2ถอยหลังนะฮะ โอเคติดกรอบไปนะครับเราไม่ได้เอา จริงด้วยฮะเราไม่ได้เอาวาร์ปมา เดี๋ยวเคที่จะเดินไปตรงไหนครับ9ครับเคที่ โอเคตาแล้วแหละ4ครับ เอาตรงนี้แล้วกัน จะให้หรือเปล่าโอเคที่และให้ครับ โอเค double 6ไป ชาร์จโลมาอีกแล้วชาร์จโลอันไหนเอ่ยยังไม่เห็นเลยนะชาร์จโลอันไหน แต่ช่างเลยครับ โอเคแล้วเหมือนเขาจะซื้อต่อหรือเปล่า จังหวะนี้ เราเบิ้ล2ไว้ครับทีหนึ่ง ไม่ได้ได้5อย่างนี้เหมือนจะจบวิกเลยหรือเปล่านะครับ แล้วกดเบิ้ล12มาครับดักเรา กันวิกครับขอซื้อกันวิกก่อนกันวิกไว้ก่อน แต่เขาน่าจะไม่ได้สร้างนะ แย่จังครับ พื้นที่โคตรแพงเลยนะเคที่ เป็นระดับอาเจเลยฮะโคตรแพงเลยครับ double 10ไปหนึ่งที skill ไปแสดงผล double 10อีกทีได้ไหม ไม่ได้ครับ12ไปหนึ่งที จังหวะนี้ สร้างตรงนี้ดีแล้วครับ ไปที่7แล้วกันครับ โอเคไปที่ไหนก็ได้เรามาตรงนี้หนึ่งทีครับ แลนด์มาร์กจะออกไปแลนด์มาร์กออกครับสวยครับ แล้วกดตรงนี้ไปครับ เคทีเบิร์น2ไปครับ เหมือนเลือกพื้นที่ที่ต้องการจะไปอีกแล้ว จะไปตรงนู้นทำไมหรือเปล่าและเรียกครับ แต่เราน่าจะไม่จ่ายนะฮะ แล้วเราโดนครับ skill ไม่ออกครับ ลืมไป เคที่น่าจะได้เดินอีกรอบหรือเปล่า ดูเหมือนเราน่าจะแพ้นะครับ ถึงยังไงเราก็สู้น่าจะสู้ไม่ได้ครับ สู้ยากเคที่ครับ เลือกพื้นที่อีกแล้ว แล้วน่าจะเรียกอีกหรือเปล่า จะเรียกอีกไหม ไม่เรียกครับ อุ้ยแล้ว11มาครับ เหมือนจะเรียกอีกนะ จะไปไหนอีกแล้วครับเคที่ แล้วเรียกอีกแล้วครับ น่าจะแพ้นะ แพ้จริงด้วยครับ โอ้ โดนเรียกครับ ไม่มีการเรียกนะ เกือบชนะแล้วครับ 70,000 นะ ถือว่าเยอะมากเลย แต่ก็มีจ่ายอยู่ครับ จะชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ชนะนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันฮะ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ